ความยั่งยืนร่วมกันเพื่อส่งต่อปัจจุบันที่ดีสู่
วันนี้ พี เอ็ม เค นะคะได้มีโอกาสมาจัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเพื่อความยั่งยืนนะคะในงาน Sustainability Forum สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ในงานครั้งนี้นะคะก็มีการรวบรวมเอาหลากหลายประเภทธุรกิจ พี เอ็ม เค เองนะคะในฐานะของตัวแทนธุรกิจการเมนต์หรือว่าในภาคของการผลิตเสื้อผ้านะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ถือเป็นการมาแสดงความพร้อมของ พี เอ็ม เค เองทางด้านของผลิตภัณฑ์นะคะ รวมถึงกระบวนการผลิตต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการลดใช้พลังงานหรือทรัพยากรของโลกใบนี้ค่ะ และในฐานะที่ พี เอ็ม เค เองนะคะเป็นโรงงานผลิตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โรงงานของเราก็มีการปรับเอามาใช้หลักการของ ห้า อาร์ นะคะ รวมถึงสินค้าที่นำมาใช้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นสินค้าผ้ารีไซเคิลเพื่อเสิร์ฟให้กับลูกค้ามากขึ้นค่ะ และเพื่อเป็นการตอบโจทย์นะคะให้กับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของการทำ Certificate นะคะรับรองว่าผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าเนี่ยผลิตกับเรานั้นน่ะก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากการใช้สินค้าที่เป็นรีไซเคิลจริงๆนะคะแล้วก็ได้ช่วยโลกอย่างไรบ้างค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความยั่งยืนนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องขององค์กรใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่จริงๆธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี นะคะ มีความสนใจในเรื่องของสินค้าเพื่อความยั่งยืนเป็นจำนวนมากเลย พี เอ็ม เค เองในฐานะที่เราเองเนี่ยมีลูกค้ากว่า สองหมื่น องค์กรนะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยมีส่งเสียงมาแล้วว่าอยากได้สินค้าพวกนี้มีความสนใจในเรื่องของสินค้าช่วยโลก เพราะฉะนั้นสินค้าของเรานะคะ เราเริ่มต้นจำนวนไม่มากนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นก็สามารถที่จะทำได้แล้ว และเรื่องของความยั่งยืนนะคะ เป็นเรื่องของทุกคนจริงๆที่ร่วมด้วยแล้วก็ช่วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ได้เลยกับทุกคนนะคะ แค่เปลี่ยนเสื้อก็เปลี่ยนโลกได้ค่ะ